อร่อยจริงว่ะ โคตรดีเลย เนี่ยมา โอ้ย50 บาทครับพิเศษชามหนึ่งเยอะและคุ้มมากลุยครับ ดูเหงื่อบนหน้าร้านนี้นะฮะอร่อยถูกให้เยอะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่แซ่บมากๆและพริกก็คั่วเองดูปาก จริงๆชามหนึ่ง50 บาทให้โคตรเยอะแต่กิน3ชามครับเพราะว่าต้องการความฟินต้องการลองหลายๆแบบสุดยอดมากเลยต้องตำครับ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำป้อมธงเขียวนะครับร้านนี้ทีเด็ดมากมีแต่หมูล้วนๆนะฮะมีบะช่อมีเนื้อหมูมีเล้งมีโอ้โหหลายสิ่งอย่างมากเรามาเพื่อสิ่งนี้ครับบะหมี่ฮะนี่เนื้อหมูนะฮะหั่นมาเป็นชิ้นแผ่นๆน่ากินมากกำลังลวกบะช่อใช่ไหมฮะอันนี้
นี่ครับพริกร้านนี้คั่วเองนะฮะคั่วเองแล้วดูเครื่อง บอกเลยว่าร้านนี้แซ่บจริงๆ
น่ากินมากนี่บะยำของเราแห้งครับเครื่องเน้นๆมาแล้วพร้อมลุยครับ
แห้งยำร้านนี้นะฮะพิเศษ50 บาทดูเครื่องเขาแน่นมากมีทั้งตับมีทั้งหมูบะช่อมีทั้งหือกล้วยนะฮะหมูแล้วก็มีทั้งไส้มีลูกชิ้นครบๆไป ร้านนี้พี่ก็บอกพริกคั่วเอง50 บาทคุ้มให้เยอะมากจริงๆแล้วเส้นหนึบน่ากินมากตามใจเรานะครับขอลงพริกเพิ่มก่อนเลยพริกพี่เขาคั่วเองเราต้องใส่เยอะให้เกียรติเขา มาฮะขอสาวเส้นก่อนเลย มา ลุยครับ อร่อยมาก โอ้โห เฮ้ยเขาปรุงมาได้ดีมากเลยอ่ะ แล้วเส้นคือหนึบกำลังดีมากๆดูพริก เฮ้ยสะใจมากร้านนี้ถ้าใครชอบแบบฟินๆนะร้านนี้พิเศษชามเดียวอิ่มได้ครับลุยฮะ ดีมาก แล้วเครื่องของร้านเขานะครับ นี่มีทั้งไส้นะฮะมีทั้งตับมีทั้งบักช่อมา ลุยฮะ ดีมาก อร่อย แล้วเนื้อหมูอะชิ้นโตๆเต่งๆนะ ไม่ได้มาเล็กๆ3 ชิ้นอย่างเงี้ยเอาเด็กเต็มๆมา ลุยครับ ดีมาก นี่เล้ง30 บาท สด มีเนื้อแบบนี้มาด้วย เนื้อเล้งเนื้อเล้ง เนื้อ มา ลุยครับ เหนียวใจมาก นี่ฮะมาครับ พริกเผ็ดจริงลุย เฮ้ยพี่ร้านพี่เขาเผ็ดมากเผ็ดจริงๆนะพิเศษ50 บาทเครื่องแน่นๆเต็มๆแบบนี้มีทั้งไส้มีทั้งหือกล้วยมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งตับมีทั้งบะช่อมีทั้งเนื้อหมู มาเป็นแบบนี้เลย อันนี้เส้นเล็กของเขา โอ้โหแต่ถ้าใครสายบะหมี่นะร้านนี้ไม่ควรพลาดจริงๆเพราะดีมากๆแต่ถ้ามาต้องรอนานนะครับเพราะร้านนี้คิวเยอะเหมือนกันพี่ก็ทำอยู่คนเดียว เส้นเล็กครับมาฮะลุยฮะ คือดีมากๆดีจริงๆนี่คือกล้วยเนื้อหมู แบบนี้ แล้วพริกก็เผ็ดมากร้านนี้ดูปากดิ โหเริ่มแดงแล้วลุยฮะ โคตรดี เนียนๆใต้ตับ ลุยฮะ โอ้โห อร่อยมากบะหมี่น้ำนะครับ ชามนี้เน้นๆ50 บาท บอกเลย พริกลงไปแบบนี้แล้วก็น้ำส้มช้อนหนึ่ง แค่นี้อยู่เลย มา ฟินๆขอชิมน้ำสักทีนะครับ
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
ใส่เพิ่มแล้ว โห ตอนนี้ไม่ควรพลาดประการทั้งปวง ทั้งตับทั้งเนื้อหมูแล้วก็ทั้งไส้ครับรวมกันไส้นุ่มมากมา
คนที่
ลุยฮะ
บ่นนะป่านนี้ยังไม่กลับ
ลุยฮะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้อมธงเขียวนะครับอยู่ที่เจริญนคร 14 แยก 18 นะฮะร้านนี้การันตีว่าเด็ดและเฉียบแน่นอนสุดยอดครับ ลุยมาตามได้ มาต่อละ